บรรยากาศฝนตกแบบนี้ หาอะไรทานดีคะ นึกขึ้นได้ก็เลยซื้อปลาดุกย่าง แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ ก้อยเนื้อขมนิดๆนะคะทุกคน แล้วก็แจ่วบองค่ะ ทานกับผักค่ะ แจ่วบอง ทานกับปลาดุกย่าง อย่างแซ่บเลยนะคะ ยิ่งทานข้าวเหนียวไปด้วย เข้ากันสุดๆเลยค่ะทุกคน เมนูนี้อร่อยจริงๆนะคะทุกคน ทานเข้ากันสุดๆเลยค่ะ มาค่ะ ดูนะคะ เป็นยังไงคะ วันนี้เราทานแกงแกะกันค่ะทุกคน แกะถุงออกมาเลยค่ะ ฝนก็ตกค่ะ ก็ไปนั่งรอค่ะทุกคน ความอยากกินค่ะ ก็เลยบอกว่าพ่อใหญ่อยากกินก้อยเนื้อ ซื้อมาให้กินหน่อย พ่อใหญ่ก็เลยสั่งก้อยเนื้อ ขมนิดๆค่ะ ทุกคน วันนี้เขาน่าจะลืมใส่สบายนางกับตับมาให้ค่ะทุกคน ทุกทีจะมีสบายนางกับตับ ถามพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกว่า คนทำน่าจะคนใหม่ค่ะ ก็เลยได้มาแต่เนื้อจริงๆเลยค่ะทุกคน ก้อยเนื้อจริงๆค่ะ แล้วก็จะมีปลาดุกค่ะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ แจ่วบองค่ะทุกคน ปลาดุกทานกับแจ่วบองเข้ากันสุดๆเลยนะคะ ปลาดุกย่างอะค่ะทุกคน แล้วก็จะมีผักแอมเนาะ ผักก็จะมีกระหล่ำปีกับโหระพาค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมคะ มีมาให้อีกหน่อยหนึ่งค่ะ สะระแหน่ แล้วก็กระเทียมค่ะ ทานกับข้าวเหนียวค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ลงมือทานเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ จกข้าวเหนียวเลยค่ะทุกคน ปั้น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  เขาบอกว่าคนอีสานแท้ ปั้นข้าวเหนียวจะไม่ติดมือนะคะทุกคน ไม่รู้จริงไหมคะทฤษฎีนี้ แล้วก็ต้วยก้อยเนื้อเลยค่ะทุกคน ไงคะก้อยเนื้อ เสียดายค่ะวันนี้ไม่มีสบายนางกับตับมาให้ค่ะ ถามพ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่ทำไมมีแต่เนื้ออย่างนี้ล่ะ พ่อใหญ่บอกว่าคนทำน่าจะเป็นคนใหม่หนู อืม หนูก็ว่าอย่างนั้นนั่นแหละ เนื้อจริงๆเลยค่ะ ทุกคนไม่มีอะไรผสมเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทานปลาดุกต้วยใส่กับแจ่วบองเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่แจ่วบองหลายๆเลยค่ะ อืม แซ่บหลายแซ่บขนาดเลยค่ะทุกคน นี่จกข้าวเหนียวต่อค่ะทุกคน ปั้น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 ค่ะ อ่า อันนี้ปั้นคำน้อยหน่อย <laughs> ต้วยใส่แจ่วบองเลยค่ะทุกคน ต้วยใส่โรด ต้วยใส่โรด นี่แจ่วบองหลายๆ งั้ม แซ่บหลายแซ่บหลาย เอาปลาดุกย่างอีกหน่อยค่ะทุกคน